สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ น้าๆ ชาวยูทูบเบอร์ สวัสดีครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม สวัสดีตอนค่ำๆ ครับผม บรรยากาศดีๆ ครับ อยู่นาครับผม ไก่ไป พากันเข้าลกเลย อยู่ไฮ่อยู่นาครับ บรรยากาศดีป่ะครับ นะ ไปเบิ่งดอกม่วง เบิ่งดอกม่วงครับ โอ้ย จะเป็นดกคัก สุดยอด <laughs> สุดยอดดอกม่วงนะครับ นั่นน่ะ เบิ่งนี่ อ๋อ ดิโถ นั่นน่ะ เบิ่งนี่ มีแต่ลูกเต็มเลย เต็มต้นนะเนี่ย มันต้นหักพุ้นแล้วนี่ เป็นหน่วยมา เป็นหมดทุกหน่วยพร้อมนะ ดิโถ ก็เห็นบักม่วงวะ โพดโพ เออ จะเป็นตกดินยามใด เอ้ย เบิ่งนี่ ดอกม่วง เป็นหน่วยหมดเด้ครับ บ่เป็นหน่วย เบิ่งนี่ เป็นหน่วย เอ้ย ดิโถ สุดยอด คักแฮงม่วง เอ้ย เขาลก เขาลกไก่นะ หมากัดของมึงได้คำเหรอ เติร์ดมึงนี่ หลายบาทเลยเพื่อนๆ <laughs> จนสุดป้ายมึงม่วง ดอกคักแฮง มึงนะครับ ข้างนี้ก็ ข้างกันใหม่ก็บ่ได้ แต่ข้างนี้ ม่วง เบิ่งติล่ะ ดอก ดอกอุบาท ดอกดกแฮงเด้อครับ คันเอาน้ำฉีด มันย่านมันขุนะ ก็เลยบ่เอาฉีดนะ บ่เอาฉีดดอก ให้มันอันนี้ มันโลน ให้มันอันนี้เองมัน แต่ผมว่า โอ้ มันเป็นหน่วยใหญ่เลยครับ เบิ่ง ส่ำนิ้วโป้ละ บางหน่วย โอ้ ใหญ่แล้วม่วงตัวนี้ ส่ำนิ้วโป้เลยตัวนี้ <laughs> ดอกโพดแฮง บาดดอกม่วง ดอกเด้ ดอกคักอ่ะ บักย่อมก็เต็มนะ บักย่อม ย่อมก็เต็มเลย บักย่อม ย่อมก็เต็มต้นเนาะ ดอกม่วง ว้าย จังเห่าอีหยังกันดอก หลงเอ้ยหลง มา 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 ไปเห่าอีหยังเดี๋ยวนี้ ว้าย เขาแล่นผ่านซื่อก็ไปเห่านะ ไฮ่อยู่นาครับ มา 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 เห่าอีหยังเดี๋ยวนี้ ลูกหนู มีต้นบักขามครับ ต้นบักยม เบิ่งบักยมกำลังดกคือกันครับ บักยม <laughs> เต็มต้นคือกันบักยม ยมกำลังออกดอก แต่ลมแฮงโพด ดอกมันคุถิ่มหมดเลย แต่บักม่วงนี่บ่ต้องห่วงดอก สุดยอด นี่แหละครับ ไฮ่อยู่นาคือเก่า เบิ่ง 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 เห่าอีหยังกันเดี๋ยวนี้ เบิ่ง เบิ่ง มาแหม นี่แล้งแฮงครับ เบิ่งนะ เริ่มแห้งแล้ว ไก่น้อยกำลังงาม เคยเห็นดกปานนี้บ่ครับ ม่วง มันเป็นคล้ายๆ ม่วงอันนั้น มันก็บ่อันนั้นปานใดหรอกครับ ม่วงอีหยังเขาเอิ้น แอปเปิ้ลหรือม่วงอีหยัง ดอกจับเบิ่งนี่ มันจับแบบ ป๊าดติโถ <laughs> เต็มระบบเลย จับแบบบ่ต้องห่วง นี่แหละครับ ยามแลง หลายดกอีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้ เบิ่งติล่ะ ดกแฮง ดกโพด ดกโพด คัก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  เคยเห็นบ่ครับ มันดกแฮงอีหลีเด้ มันเนี่ย ฉีดน้ำใส่ติล่ะ ผมเปิดน้ำใส่ตลอดนะ เปิดน้ำใส่มันกินน้ำเต็มที่ เบิ่งเนี่ยมันดกแฮงอีหลีเด้ แน่นปึ๊กเลยทางพี้ คันหมากมาต้นเอน ต้นเอนหักเลยอะ <laughs> คันหมากมานี่ต้นเอนหักแล้ว มันดกโพดนะ หดน้ำแล้ว โอ้ บรรยากาศดีครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮา นี่แหละครับว่า สุดยอดบรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศบ้านเฮา มันแล้งแน่ครับ นี่แหละ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ตะเว็นตกดินงามบ่ อยู่ท่งไฮ่อยู่ท่งนา เพื่อน <coughs> นี่ก็อยู่ครับ น้องมันก็บ่ได้มาเล่นนำแน่แล้วล่ะซุมื้อนี้ เพราะว่ามัน งานศพก็คักอยู่บ้านทุกมื้อ ได้ตายแล้วตายต่อเนื่องคน น้องที่มันเคยมาเล่นนำเสมอก็ มันผูกคอตายแล้วผูกคอตายเมื่อวานเมื่อก่อน ผูกคอตาย คิดหลายเล่นมันเล่นสูบหลายแล้วมันก็คิดนะ แล้วเอาไปขายเขานำนี่คือขายตัวตายผูกคอตายเลยครับ คนผูกคอตายได้นี่ใจเด็ดเติบอยู่ดิ นั่นน่ะ <laughs> อยู่เทื่องก็มาเล่นน้ำตลอดเลยอยู่นี่ ตอนเย็นๆครับผม อยู่หน้าครับผมบรรยากาศดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ น้าMaxฟิชชิ่งด้วยนะครับ ทักทายเพื่อนบ้าน ทุกประเทศครับผมทั้งประเทศลาวทั้ง นี่ผมก็อยู่ศรีสะเกษครับผม อำเภอโนนคูนครับผมศรีสะเกษครับผมมาใกล้กันกับอุบลดอก อำเภอโนนคูนนี่ครับ บ่ได้ออกไม้เลยครับช่วงนี้ป้าบัดน้ำบกครับ นี่นะครับตอนแรกอยู่ไฮ่อยู่นาครับผมมีหยัง สวยงามนะอยู่นา นี่แหละครับ บ่ได้เฮ็ดหรูนะครับอยู่นา ห้องน้ำแต่งอยู่บนมีดิ บ่มีหยังก็ สบายดีเด้อ ตอนแรกฮะงามบ่ นี่บรรยากาศดีฮะครับ ไกลขึ้นขอกแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้คน เห็นมาผ่านเลื่อนผ่านก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับเด้อ กดติดตามให้นำครับผมเป็นกำลังใจให้คนติดตาม พวกเขานะครับ หาอยู่หากินอยู่ดอก ออกไปไสบ่ได้ครับเบิ่งไก่ เพราะว่าย่านหมากัดไก่ติ่งไปไสก็บ่ได้ คันผมออกจากเถียงปุ๊บนี่โอ้โหไก่ดับเลยล่ะหมามาปั๊บเลย ผมก็เลยติ่งไปไสบ่ได้ บ่มีคนอยู่เฒ่าก็อยู่บ้านเขามาแน่เพิ่นก็ เฮ็ดอิหยังเพิ่นก็บ่มีคนอยู่ ไก่เดี๋ยวส่วนมากมันสิมาตอนเช้าครับ เช้าดึกเลยล่ะ นอนก็บ่เต็มอิ่มดอกกันบ่ลุก แล้วก็มันสิมายามแลงประมาณ5 โมง6 โมงนี่มันเริ่มออกกินหากินละไก่ หากินไก่นะหมา เวลาบัดนี้สิออกไปไสได้ อยู่ตอนเว้นมันเผลอๆคันเฮาบ่อยู่มันก็มาตอนเว้นกัน มันมาสู่ยามล่ะครับคันคนบ่อยู่ ไก่มันหยามบ่ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ บ่ได้หดเบิ่งนี่ ปลูกผัก ปีนี้มันบ่ปลูกผักครับ สุดเทื่อเลี้ยงกบแล้วนี่ นี่ มีแต่คอกกบเลยนี่ กบนี่เลี้ยงหลาย ผักบุ้งเลี้ยงกบ มีแต่บ่อกบแล้วพุ้น สุดพุ้น ผักกะแยงใส่บ่อกบล้วนๆ ฝากเป็นกำลังใจนำครับผม ไผมาเฮ็ดคลิปก็เป็นกำลังใจ กดให้มันติดตามถึง 1,000 คนนะครับ ที่นี่ประเทศไทยครับผม อีสานบ้านเฮาครับ ก็ยังเป็นจั่งซี้อยู่ครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนะ แต่มันก็สิง่ายแหน่ เสมือนมีรถ แต่ผมบางเทื่อก็ใส่รถให้เขามาไถหว่านให้เลยนะครับ ง่าย ไปแล้วครับผม เป็นกำลังใจนำครับ ตอนแลงๆ บรรยากาศดีครับ ตะเว็นตกดิน บรรยากาศดีเลยล่ะครับ ตะเว็นตกดิน สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮาอีสาน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ